แทงโรมิง <laughs> อย่างฮาเลยไม่กลับมาเล่นไม่นานแล้วไม่ได้อัดไว้ อัดยากอัดในโทรศัพท์ไม่อยากอัด <coughs> โอเค เดี๋ยว ดูของก่อน ของตอนนี้ออกชิ้นแรก ดูของเพื่อนได้ไหมโอ้ดูได้ ไม่รีเพย์ดีเว้ยเอาไว้ดูการเล่นตัวเอง โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะจงมาที่ผมดีกว่า ชิ้นแรกก็ออกเหมือนเดิมนะซับ สิบห้านาที จะอัดดีปะวะสิบห้านาทีลงทีเดียว ช่วงแรกก็บวกแล้วมันมันโอเค flicker หนี อย่างเอาอย่างเอาแบบนี้อย่างเอาไม่ เอ็ม วี พี ก็บ้าละ อืมงัดแม่งเลยทีแรก <laughs> เพื่อนมาช่วย แต่เสียดาย first blood ไม่ทัน อันนี้ได้นะ first blood งัดต่อ นี่อีกนิดเดียวแต่ก็เพื่อนก็ยอม flicker แลกไว้ <laughs> อือหือ เดี๋ยวมาดูสถานการณ์ฝั่งนี้เพื่อนก็กดเลนดีดีอยู่นะ ดูฝั่งนี้ แต่ก็ยังไม่มีอะไรมากหนึ่งนาทีเดี๋ยวเล่น speed มาช่วงนี้ช่วงนี้ ช่วงนี้ก็ยังไม่แน่เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้ก็ยังบวกอยู่เดี๋ยวพวก speed ไป อีกแป๊บนึง โอเคช่วงนี้แหละผมใกล้ถึงแล้ว <laughs> ต่อมาจะเริ่มบวกรอบสอง ulti ก็ยังไม่ยังไม่เสร็จนะ น่าจะตายน่าจำได้ว่าแมตช์นี้รอบนี้ ตัวที่สองนี่ อืมมันงัดมาโอเคเดี๋ยวผมก็รอละรอบวก โอเคเดี๋ยวเคลียร์เลนก่อนเคลียร์คลิป นี่ไงนี่ไงแหลมแหลมแหลมไงแหลมไงมึงแหลม <laughs> เบาดำเบาดำรออยู่ฮะ ขอรอรอ skill หนึ่ง ulti ล็อกไม่โดนก็ไม่รอดอะงัดกลับมา แต่เสียดายช่วยเพื่อนทัน จังหวะนี้ นี่แหลมแหลมไง แหลมไงป่าแหลม แต่ไม่ไหวแต่ไม่ไหวจริงตอนนี้เลือดน้อยมาก ก็กดไป กด กดนะเพิ่มเลือดให้เพื่อน อืม โอ้ยแต่จังหวะนี้เอาวะ แต่นี่น่าจะน่าจะตายมั้ง นี่นี่ตายของแท้นี่ตายของแท้ นี่ช่วยเพื่อนไป ช่วยเพื่อนไปห้าแล้วยังไม่ได้ฆ่า <laughs> รอบแรก แล้วก็ฝ่ายตรงข้ามมันมันมาอันนี้ไง แล้วก็เพื่อนน่าจะเช็คก็ไม่น่ารอดหรอกมั้งเพื่อนน่าจะตาย เออ ตอนนี้ตายแล้ว เมื่อกี้นี่ เมื่อกี้เลยตายแล้ว โดนตุย โดนกิลเดอร์ กิลเดอร์กับยอน โอเค เดี๋ยวเร่ง speed มายัง โอเค ดูก่อน เร่ง speed ไป จังหวะนี้ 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 อือหือยกลอย ยกลอย อืมงัดกลับมา แต่เสียดายนี่งัดผิดแต่ก็ยังดีเพื่อนช่วย อันนี้ก็ล็อกปิดไว้ ไอตัว ไอตัวนี้ไม่ห่วงแล้ว ไอเมดอะตายแน่ๆ อืมย้อนก็ไม่ลง ยูฮู double kill ฆ่าไปเท่าไหร่วะ ตอนนี้ฆ่าไปสองแล้ว อยากเอา แล้วก็คิวเลนมาตุ๋ย มาตุ๋ย ตุ๋ยแวน อันนี้ช่วยไม่ทันจริง นี่มันจะ มันจะงัดกลับมา โอเค เดี๋ยวต่อไป ก็เรื่อยๆฮะ ตอนนี้ของน่าจะเริ่มชิ้นที่สามแล้ว โอเค เดี๋ยว บวกรอบต่อไปยังไงวะ เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆก่อน ตึมตึม ไปช่วยเล่นบนละ ไปช่วยเล่นบนละ ลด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  นี่ไง ออกล้างเมื่อกี้ออกล้างกดล้างให้เพื่อน งัดกลับมา ไม่น่ารอด กุลนี่ไม่น่ารอด อืมนี่รอดอยู่ ย้อนก็ตาย คิวดอ คิวดอก็ยังเปรี้ยว นี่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 ว่าจะเอา ว่าจะเอา เสียดายว่าจะเอาไหม เอาไม่ทัน ตอนนี้ก็เริ่มชิ้นที่สามอยู่ ต่อไปชิ้นที่สามผมก็จะออกอันนั้นนะ อ่า ฟอสเคป จะได้สตัน อันนี้เพื่อนโดนนะ ตุย เรียบร้อยเลยพอดีช่วงกลับบ้าน เมดก็เหมือนกันตามระเบียบ อืม ไม่น่ารอดนะ รอดไหม เพื่อนรอดอยู่มั้ง โอเค รอดอยู่ ถือว่าโชคดี ตอนนี้ก็มาเติมแล้ว นี่ มันเปรี้ยว มันเปรี้ยวดีนัก เดี๋ยวนะ กูหนีดีกว่า <laughs> ใครจะอยู่ในจังหวะนี้ ตอนนี้ก็ได้เปรียบนะ จังหวะนี้ได้เปรียบ แล้วก็ไอ้ตัวนี้หลบหนีทัน ซาต้า ผมชื่อว่าซาต้า โอเค โดน เรียบร้อย ไม่น่ารอด อือหือ นี่ไง ตอนนี้โดนจังหวะ อันนี้ มันกลับไม่ได้ เพื่อนก็เอาทันอยู่ จังหวะต่อเลย เล่นสปีด เกิดยังมา เกิดยังมา โอเค ลงไปเคลียร์ล่างนะ จึ๊ดๆๆ โอเค ตอนนี้ลงมาเคลียร์ล่าง รีบเคลียร์ ตึมตึม อันนี้ก็ยังไม่มีจังหวะบวกนะ นี่ นี่นี่นี่จะมากิวดอ เปรี้ยวครับผมเปรี้ยว ผมเปรี้ยวก็มาดีครับ ก็มาดีครับ ลองไป มันก็โดดเหมือนเดิม โอเค ไม่รอด ไม่รอดบอกเลย โอ้โห กดล้าง กดล้างทัน แต่โดนอยู่ ไม่รอด แล้วก็จะตุยละ เพื่อนก็ยังไม่เติมนะ แล้วก็ตายไปอีกระเบียบ ตายไปอีกรอบนึง อืมแต่เสียดายมันก่อไม่ได้แบบแบบเลื่อน เลื่อนดู อืมแล้วก็โอเคเดี๋ยวรอจังหวะผมเกิดอีกรอบ ส่วนมากการบวกมันจะอยู่ที่เลนกลางมากกว่านะ อันนี้ก็กำลังกด กดมา กิวดอ โอเคเพื่อนก็โดน เสียดายเสียดาย อันนี้ก็ไม่ไหวครับเพื่อนโดน มาช่วยเพื่อน อืมมาลัดเพื่อน ล็อกล็อกดิงล็อกดิงจึ๊บไม่รอดนี่จ่อแล้วจ่อแล้วอัด skill หนึ่งงัดกลับมา double kill อันนี้คิดว่ามึงเป็นแทงกันเนี่ยน่าจะไม่ได้แทงนะ ต่อเรื่อยๆเลย นี่ก็ตอดไปเรื่อยๆนี่ก็ดันป้อมได้อะเจ้ายอนนะทีแรกไม่ทัน อยากได้แต่ก็หิวนะ โอเคก็ปล่อยไป เห็นซาต้าซาต้าซาต้าเปรี้ยวซาต้าเปรี้ยวว่าโดนไปแต่เมื่อกี้งัดไม่ทันจริงซาต้า ไงเจ้ายอนอยากได้ยอนอะแต่มันไม่ถึง โอเคฉันก็ทิ้งปล่อยไป แล้วก็ อันติก็ใกล้แล้วอีกเจ็ดวิ ว่าจะว่าจะเจาะวันนี้ไงอันนี้มันเดินเช็คพุ่ม จะเอตัวเองไม่หนีเฉยโอเคไปก็ไป นอกจากนั้นส่วนตอนนี้ก็เริ่มชิ้นที่สามแล้วเป็นเกาะเกาะไฟ นี่จะไปช่วยเพื่อนไม่รู้ทันไหมทันอยู่เพื่อนไม่ตาย หลบได้ กดหิวเลือดไป ไปไปช่วยเพื่อนนะเพื่อนมันว่าจะตี dark นี่ไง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  ฮึบฮึบฮึบจังหวะสำคัญพลิกชีวิตล็อกดับดับหนึ่งรองัดครับว่าจะยอนยอนก็ไม่รอดอะ ไม่รอดหรอกยอน double kill แล้วก็ mage ก็ไม่รอดเรียบร้อยคิดว่ารอดไหมคิวเลนไม่รอด เจอแทงระดับระดับมือสมัครเล่น อุ้ยไม่รอดรอดเฉย กิวดอไม่รอด ไม่รอดกิวดอไม่รอด นึกนึกว่าได้ไหมจังหวะนี้ แล้วก็จะมาเอาลิงไม่ทัน ทันปะวะทันอยู่อันติอันติทัน จะได้ว่าล็อกล็อกหลบ เออเว้ยถึงไปว่าลิงมันเล่นเพื่อน อืมอันติไม่ทันน่าจะตายจังหวะนี้ เอ้ยแล้วก็ล็อกล็อกจะรัดรัดเพื่อน จะตุยหลังเลยจะตุยหลังเลย วู้ยาฮูเลย <coughs> ตอนนี้ยอนก็โดนนะ นี่ไงยัดงัดกลับมาแต่ก็ไม่รอดนะโดนไอ้ตัวนี้โดนก่อน อืมแล้วก็โอเคน่าจะมีจังหวะนี้แหละ ก่อไป ก็ตีไปนะโดนดันป้อมไปตามระบบนะ โอเคมาถึงแล้ว โอเคตอนนี้ก็มารวมอยู่จังหวะอันนี้แหละจังหวะชิงอันนี้ผมก็ไปล้วงจะไปล้วงไง จะล้วงคิวเลนล้วงไม่ได้ แล้วก็ล้วงยอนเปิดอันติไป ไม่มี skill โดดแล้วก็ นี่ไงงัดยอนมาก่อนรอบแรก ไม่รอด ไม่รอดครับไม่รอดแล้วก็กดล้างเรียบร้อย ชาต้า ถมถึกครับถึกทนสีทนได้ถึกทนสีทนได้ แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าตอนค่าไปเท่าไหร่ละ ว่าจะเอาคิวเลนนี่ทันปะวะไม่ทันจำได้ว่าไม่ทัน ยังไงตอนนี้ skill ฆ่าไปเก้าฆ่าเก้าตายสี่ ตายห้ามั้งแมตช์นี้จะจะจะไม่ผิด นี่อยู่นี่ว่าจะเช็คพุ่ม มันไม่อยู่ไงอยู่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  มันเอามันเอามันเอาไงมันเอา แล้วก็ไม่รอด <laughs> มันจะได้ชิ้นที่สี่ละโอเคเริ่มได้ได้นี่แหละเกาะเขียว เอาดีก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะตัดปกคลิปดีไหมน่าจะไม่ได้ตัดหรอกนะปกคลิป มันก็ลงไปดื้อๆอย่างนี้แหละ ย้อนมาเช็คเผื่อได้ Feel the Sun แต่ก็งงอยู่นะว่า skill Feel the Sun ย้อนทำไมต้องไปปรับเป็น skill สองไม่ปรับเป็น ulti น่าจะเสียเปรียบมั้งช่วงนี้ โอเคน่าจะไปช่วงสุดท้ายเลย โอเคน่าจะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วตอนนี้ผมก็ไม่กลับบ้านละเพราะว่ายังไงก็อยู่ถึกถึกทน เพื่อนโดน ยอนอยู่ในพุ่มไม่รอด จังได้จังหวะได้นี่ตอนนี้ล็อกยอนมั้ง โอเค เอาเลยยังไงก็ต้องเอา carry ก่อนอะยังไงยอนมันก็ขี้กระตัวอยู่แล้วขี้กระตัว อดล้างเรียบร้อย ลิงลิงยังไงครับงัดมา งัดได้ไม่ได้วะ โอ้แต่เสียดายฟอสเขียบไม่ไม่ทำงาน โอเคน่าจะไม่น่าจะรอดลิงรอด โอเคลิงน่าจะรอด อันนี้ไม่เห็นจริงอันนี้ไม่เห็นจริงจังหวะเมื่อกี้นี้ ก็เลยดันป้อมเลย แต่เมื่อกี้ไม่เห็นจริงจังหวะลิงนะที่ว่าบินวอล์กนะ โอเคต่อเลย บ่าวดำมาดูแต่บ่าวดำครับไม่ดูตัวอื่น ตัวเองเล่นทำไมจะดูทำไมคนอื่น ตัวเองเล่นดู ยังไงยังไงยังไงจังหวะนี้ ตายปะวะไม่ตายไม่ตายจังหวะนี้แหละ เอาอยู่จังหวะนี้เอาอยู่ อือฮึอือฮึนี่ก็ดันดันคลิปไปฮะ ว่าโดน skill ย้อนยังไงก็ไม่ตายครับ เพราะว่ามันแรง นี่ไม่เห็นนะลิง ไม่เห็นก็งัดกลับมาเลย แล้วมันเปิด ulti ไง แล้วก็ ulti ล็อกสวนลิงไป ไม่รอด เพราะว่ายังไงถ้าเราดักลิงได้เราตัวอื่นก็ไม่รอด แล้วก็นี่ไง นี่ไง นี่ไง ตัวไหนวะคิวเลน รอดว่าไม่รอดรอดอยู่รอดอยู่ อย่างตอนนี้ก็ตายไปสามแล้ว ตอนนี้ก็เตรียมดันป้อมไป อือฮึเนี่ยรอรอดันละ ยอนฟอร์หล่อเฟียว <laughs> โอ้แต่ ยอนฟอร์หล่อเฟียวนี่อยู่นานนะ โอเค ตอนนี้ก็จะเอาลิงงัดไม่ถึง โอเค ปล่อยไป คิวเดนมาตุยหลัง ก็อยู่แล้วครับ ไม่ได้รีบ มันแหลมไง มันแหลม ลิงก็แหลม ไม่รอดเหมือนกันเลย เรียบร้อยฮะ จบบ้าน ชัดดาว จบไปที่สกอร์สิบเอ็ด ค่าสิบเอ็ดตายสี่ตายสี่ช่วยสิบห้า ก็ เอ็ม วี พี ไปฮะแบบนี้ หยุดแล้ว จอเรีย หยุดแล้ว โอเคจะทำ